มึงตัดอย่างนี้มึงตลกเหรอ มึงตลกกับผมไหมเนี่ย วันนี้ให้เมียตัดผมให้หน้าม้าไม่เคยร้านตัดผม
เออ
อ่ะ
ตัดยังไง
ฮะ
เอายังไง
เอาพอดีพอดีอ่ะ เอาแค่หล่อๆแค่หล่อ
เออ นั่งเฉยๆแล้วกัน
ๆเฮ้ยมันขึ้นสูงจังวะ
เอา จะตัดไม่ตัด
อ่ะมึงตลกเหรอเนี่ยฮะ มึงตลกเหรอ มึงตัดอย่างนี้มึงตลกเหรอ มึงตลกกับผมไหมเนี่ย
มึงจะตัดไหม
กูจะถ่ายคลิปไปดีๆแบบน่ารักน่ารักคนรักกันตัดผมให้ดูแม่งตัดผมกู
แล้วมึงจะตัดไหม อ่ะ
มันก็ต้องตัดอะ มันก็ต้องตัดอะ <laughs> กว่าจะยาว
น่ารัก กระจุ๋มกระจิ๋มดิ ก็มึงนั่งไม่อยู่ฉุกอยู่เฉยใช่ปะ
ดีนะมีแชมพูให้ยิวช่วยใครสนใจกดที่ตะกร้าเลย
อ่ะเสร็จ
งั้นกูไม่กล้าตัดเงี้ย
เสร็จแล้ว
เสร็จ มึงรักกูมากกันนะ
อื้อหือเยอะแล้ว เงยหน่อยดิ
แม่ ผมมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ลูกแกมันตัดให้ผม ผมเอาหน่อยเดียวหน่อยเดียว
พอไหม จะพอไหมเอาอีกไหมล่ะ
พออะไรกันมาคุยแจ้งมาคุยแจ้ง แกจะผมทำไง
เดี๋ยวมันก็ยาว
เนี่ยทำไงเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ยาว
ใช้คำว่าเดี๋ยว
อ่ะ ก็ของมันยาวได้
ลูกแกมันตัดให้ผมผมบอกเขาเอานะมึงตัดหน่อยเดี๋ยวนะมับ โดดขึ้นไปบนยอดนน
ก็มันนั่งไม่เฉยอ่ะ
โอ้โหอีกหน่อยจะเป็นผมตั้งได้แล้วเนี่ย
เสยเลยเหน็บกิ๊บ
โอ้ ผมต้องหน้าม้าแกดูดิ
เนี่ยปุ๊บเหน็บกิ๊บเลย
เข้าข้างกันอีก
แล้วกูจะทำยังไงได้แล้วกูจะไปต่อมึงได้ไงล่ะ
แกว่ามันตัดมันทำร้ายผมอ่ะ
ก็เวลามึงนั่นมึงไม่เห็นให้กูเป็นพยานเลยล่ะ เออทีนี้จะมาบอกกับกูเวลามึงจะตัดมึงไม่เห็นกูเป็นพยานนะ ของเสียแล้วจะมาให้กู
ดูครับ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ยาวไม่กี่วันแล้ว
มึงกันแน่ตัดกูอะ
ก็มึงนั่งไม่เฉยอ่ะ
มันไม่น่ะ ขึ้นเดียวนะมับขึ้นไปบนเลย
เวรกรรม เวรกรรมเลย
เวรกรรมอะไร
เวรกรรม
ไม่เกี่ยวกัน ดูดิ